สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปที่วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ก่อนอื่นเรามาทราบประวัติและเรื่องราวยย่อๆสั้นๆของวัดห้วยมงคลกันนะคะ วัดห้วยมงคลเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคด ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบ้านห้วยคด ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชทานนามใหม่จากห้วยคด เป็นห้วยมงคล เนื่องจากครั้งที่เสด็จมายังวัดนี้ ได้มีดำริให้สร้างถนนใหม่ จากถนนดินเป็นถนนลาดยาง โดยพระราชทานนามให้เช่นเดียวกันกับชื่อวัดค่ะ ต่อมาพระพิสารสิทธิคุณ หรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลองค์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาที่มีศีลจารวัตรที่ดีงาม เป็นที่เคารพของคนในชุมชนบ้านห้วยมงคล และพลเอกวิเศษคงอุทัยกุล รองสมุหราชองครักษ์ ได้มีดำริที่จะสร้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ รวมทั้งเผยแพร่และสืบทอดพระพุทธศาสนา อีกทั้งให้เป็นที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าพุทธศาสนิกชนค่ะ ด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อทวด พุทธศาสนิกชนในภาคใต้ให้ความเคารพเลื่อมใสมาเป็นเวลานาน และรู้จักกันเป็นอย่างดี จึงก่อเกิดการร่วมมือร่วมใจจากหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสร้างประติมากรรมองค์จำลองหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร เททองหล่อองค์หลวงพ่อทวด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระราชทานพระราชานุญาต ให้คณะกรรมการจัดสร้าง อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ สก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าองค์รูปหล่อองค์หลวงพ่อทวด โดยรูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร บนฐานสูง สาม ชั้น ชั้นล่างกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร โดยภายใต้ฐานยังเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ เอาไว้เพื่อปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ นอกจากนี้ที่วัดห้วยมงคลยังมีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแกะสลักจากต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ อายุกว่าพันปี ที่ฝังอยู่ในทรายใต้แม่น้ำยมจังหวัดแพร่ลึกกว่า สิบ เมตรค่ะ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าต้นไม้ที่มีแก่นสูงหนึ่งคืบขึ้นไป จะมีรุกขเทวดาสถิตอยู่เพื่อดูแลปกป้องคุ้มครอง คนที่มาสักการะบูชา เมื่อนำต้นตะเคียนทองมาทำรูปเคารพ เช่นแกะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด จึงมีอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์เป็นทวีสิทธิ์ ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ วัดห้วยมงคลตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปด ถนนหัวหิน ไปห้วยมงคล หมู่หก ถนนห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัด Prachuapkirikhan Thailand🇹🇲 ค่ะ ที่วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัด Prachuapkirikhan Thailand🇹🇲 มาสักการะหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็มาลอดใต้ท้องช้าง ซึ่งตรงนี้การลอดใต้ท้องช้างก็มีคาถาลอดใต้ท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โดยเริ่มต้นจากการตั้งนะโมสามจบ บูชาพระรัตนตรัยและตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หลังจากนั้นก็สวดคาถาเลยค่ะ ณลอดล่องใต้ท้องคชสารดลบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตรา ขจัดปัดเป่าเสนียดจันไรใดๆทั้งปวงมาลายสูญหายสิ้นนะคะ ซึ่งคาถานี้ได้มาจากพเนียดคล้องช้างตำรับพิชัยสงครามนะคะ และตรงนี้ก็จะมีเขียนประวัติพลายมงคลพลายเจริญนะคะ นี่ค่ะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะเวลาในการสร้างนะคะ ระยะเวลาประมาณ เจ็ด เดือน เก้า วัน ก่อนจะจัดสร้างก็ทำพิธีบวงสรวงเชิญเทพพยดาฟ้าดิน พญาช้างเอราวัณมาปกป้องคุ้มครองช้างเอราวัณสร้างขึ้นจากไม้มงคล เก้า ชนิด ดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งไม้สักนะคะ หมายถึงความมีศักดิ์ศรีเกียรติยศและชื่อเสียง อันที่สองคือไม้รักค่ะ หมายถึงความรัก หากหยิบยื่นให้ผู้อื่นมากเท่าใดเราก็จะได้รับความรักกลับคืนมาทวีคูณ อันที่สามไม้ขนุนหมายถึงการเกื้อหนุนเกื้อกูลอุดหนุน อันที่สี่ไม้พยุง หมายถึงการได้รับการพยุงค้ำจุนไม่มีวันล้มนะคะ อันที่ห้าค่ะ คือไม้ประดู่หมายถึงความแข็งแกร่งความร่มเย็น ส่วนไม้ที่หกนะคะ ก็คือไม้จันชะมดหมายถึงความสูงศักดิ์นับเป็นไม้ชั้นสูงนะคะ อันที่เจ็ดค่ะ ไม้เต็งรัง หมายถึงความแข็งแกร่งมีอายุยืนยาว และไม้ที่แปดนะคะ ไม้ตะเคียน หมายถึงการล้างอาถรรพ์เสนียดจันไร และไม้ที่เก้าก็คือไม้แดง หมายถึงความมีอำนาจมีบารมี ซึ่งไม้ทั้งเก้าชนิดนี้นำมาสร้างเป็นไม้มงคล หากผู้ใดได้กราบไหว้บูชา จะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมี มีผู้อุดหนุนรักใคร่ค้ำจุนไม่มีวันล้ม มีอายุยืนยาว ล้างอาถรรพ์เสนียดจันไร มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีความร่มเย็นในชีวิต มีความสุขความเจริญค่ะ นี่ก็คือประวัติ ความเป็นมาของพลายมงคลและพลายเจริญนะคะ พร้อมคาถาลอดใต้ท้องช้างที่วัด ห้วยมงคล หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ